สวัสดีครับวันนี้สวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ ไม่ได้ซ่อมรถไม่ได้ทำโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้มาขายขนม มาทำกะหรี่พับครับ <laughs> นี่ครับ กะหรี่บับ กะหรี่ กะหรี่อะไรนะ กะหรี่อะไรนะครับแอดมินชนสวย
แต่ยิงง่าดับ
กะหรี่ง่าดำ โอ้โห มีงาด้วยครับเนี่ยอันนี้ก็แบบเป็นนะครับ เป็นแบบสดนะครับเป็นแบบยังไม่ทอดครับเขาเรียกว่าเป็นแบบยังไม่ทอดนะครับส่งได้เหมือนกันนะครับเอาไปทอดเองนะครับ ถ้า
กำไรงาม
กำไรงามนะครับกำไรงามนะครับทาเล็บด้วยเล็บจะงามเลย เนี่ยนะครับก็สนใจนะครับก็นะครับเข้ามา โทรมาได้นะครับเบอร์เบอร์อะไรนะครับ คุณคุณผู้จัดการมา
เบอร์สวนเลย
ครับก็ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าศูนย์สี่สองเจ็ดสองนะครับ ก็โทรมากิ้งกังมานะครับ ก็เราก็จะทำตามออเดอร์นะครับก็ขอเวลาหน่อยนะครับงานฝีมือนะครับ ไม่เน้น ยากันบูดนะครับ เรียกสารกันบูดเนาะเออนี่นะครับกรอบสวยๆนะครับสวยๆ นี่นะครับ
ไม่มีแสน
ไม่มีสารนะครับ เอานะครับ นะครับฝากด้วยครับฝากด้วยงานฝีมือนะครับ นะครับอันนี้ส่งไปต่าง จะต่างจังหวัดนะครับไม่ใช่ต่างประเทศ
เอาไปด้วย นี่เอาไปด้วย
นะครับ อ่าขอบคุณมากครับทุกท่าน